สวัสดีครับ มาพบกับครูบิ๊กนะครับ กับวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่อง การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยนะครับ แล้วนักเรียนอย่าลืมหยิบหนังสือสังคมขึ้นมาด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเรามาทบทวน หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงก่อนนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงคือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลาง โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี โดยมีความรู้และมีคุณธรรม สรุปเป็นแผนภาพดังนี้ค่ะ นักเรียนคงจะเคยเห็นแผนภาพอันนี้ใช่ไหมคะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งอยู่บนทางสายกลาง มีสามห่วง สองเงื่อนไข คือเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม จะนำไปสู่ชีวิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม คือความสมดุล อันมั่นคงและยั่งยืนค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง พอประมาณ หมายถึงความพอดีที่ไม่มากและไม่น้อยเกินไป ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น สอง มีเหตุผล หมายถึงจะทำสิ่งใดต้องตัดสินใจโดยใช้เหตุผล สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึงจะทำสิ่งใดต้องทำแบบมีหลักการ ทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นการเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในการทำกิจกรรมต่างๆ ในครอบครัว โรงเรียนและชุมชนนะคะ หนึ่ง ใช้พื้นที่ว่างภายในบริเวณบ้านให้เกิดประโยชน์ เช่น ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา เพื่อไว้บริโภคภายในครอบครัว เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว และเมื่อมีปริมาณมาก ก็สามารถนำไปจำหน่าย เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว สอง เน้นความพออยู่พอกินพอใช้ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีความขยัน และรู้จักวางแผนการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม โดยจัดทำบัญชีครัวเรือน สาม ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ เช่น ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งาน ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ นำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วมาดัดแปลง เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ สี่ ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ใช้สติปัญญา และมีความรอบคอบในการดำเนินชีวิต คุณครูมีตัวอย่างครอบครัวหนึ่งมาให้ดูค่ะ ไปชมกันเลย
เอ๊ะแม่ วันนี้วันที่เท่าไร
อ๋อ ก็วันที่ก่อนหวยออกไง
อีเรื่องอีเรื่อง วันนี้ข้าได้เลขเด็ด ขอสักสองร้อยสิ งวดนี้รวยสมใจ
แหม มันเยอะไปไหม เล่นเพลาๆหน่อย บ้านเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะ
จ้า
แหมแจกเงินนะ งั้นขอพ่อบ้าง จะไปซื้อทีวีจอแบนแบบบ้านตะแหวงเจ้าของบอนนู่น
แม่ ผมจะไปซื้อรองเท้าเท่ๆในจังหวัดนะ ขาไปซ้อนรถไอเคน แต่แม่จ่ายค่ารถขากลับให้นะ
จี๊ดขอมั่ง ขอไปหาครูเฟื่องฟ้า <laughs>
อ้าวสวัสดีครับครูปราดผอคนใหม่ใช่ไหมครับผมนิยมรองผอครับยินดีต้อนรับครับ
เออ สวัสดีครับ ครูนิยม
มาครับมาเราไปบ้านพักครูกันก่อน ถึงแล้วครับบ้านพักผออ้าวครูเฟื่องฟ้าคนสวยมารอรับผอซะด้วย
สวัสดีค่ะผอ
เรียกผมปราดก็ได้นะครับ สวัสดีครับเออ
ชื่อครูเฟื่องฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูผอ หนูส้มจี๊ดค่ะ นักเรียนชั้นป สี่
แหมส้มจี๊ดเร็วเชียวนะ <coughs> เออครูเฟื่องฟ้าคนสวยของผมครับช่วยพาท่านผอชมบ้านและเก็บข้าวเก็บของนะครับผมขอตัวก่อน
อืม <laughs> ครูปราชจะเข้าบ้านพักเลยไหมคะ
ยังหรอกครับ ขอคุยกับส้มจี๊ดหน่อย อยากรู้จักที่นี่บ้างนะ ไงส้มจี๊ดบ้านอยู่ที่ไหนเหรอ
บ้านหนูชื่อครอบครัวขาดโชคลาภค่ะ พ่อชื่อบุญมา แต่ดูเหมือนบุญน้อย เพราะแม่ชอบบ่นว่าขายข้าวขายผลไม้ได้น้อย ไม่เหมือนชาวบ้าน
เออ นามสกุลแปลกดีนะ
แม่ทำกับข้าวเก่งค่ะ อร่อยด้วย ยายชอบเล่นหวยมากมากแต่ไม่เคยถูก พี่ชายหนูก็ขี้งก ขออะไรก็ไม่เคยแบ่ง เก็บตังค์เป็นถุงๆ ไว้ซื้อของมียี่ห้อบ่อยๆ พี่สาวคนโตก็แต่งตัวเก่งๆ มีเสื้อผ้าใหม่ทุกเดือนเลย <laughs> หนูชอบ แต่ว่าแม่กลุ้มใจตลอดเวลาที่พี่ส้มเปรี้ยวกลับบ้านมาขอตังค์
ครูปราดอย่าเพิ่งงงนะคะ บ้านเนี้ยค่ะโชคลาภจริงๆค่ะนายบุญมาแกเป็นคนขยัน แต่ทำไร่นาแบบบ้านๆไม่พัฒนาอะไร ผลผลิตก็เลยน้อยกว่าคนอื่นๆ พอกลุ้มใจก็กินเหล้า แถมชอบชนไก่ไปเล่นทุกอาทิตย์ เงินหมดก็เมากลับบ้าน
อ้าวแล้วครอบครัวจะมีเงินกินเหรอ
ก็ได้ดาวเรืองภรรยานี่แหละค่ะ คอยเอาผลไม้ในสวนไปขาย รู้จักประหยัดทำอาชีพเสริม บางทีก็ทำกับข้าวขายหารายได้ <laughs> เสียก็ตรงมีแม่คอหวยนี่แหละค่ะแทงทุกงวด
รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกสี่หนึ่ง
แต่ไม่เคยมีโชคถูกกับเขาหรอกค่ะ
เลขที่ออกสี่หนึ่ง
เห็นมีลูกๆด้วยได้เรียนกันสูงๆไหมล่ะ
ส้มเปรี้ยวจบอาชีวะไปเป็นสาวโรงงานในกรุงเทพ แต่งตัวแต่งหน้าเก่ง ชอบซื้อเสื้อผ้ามาก แต่ชักหน้าไม่ถึงหลัง มาขอเงินแม่ทุกเดือน ส่วนส้มโอลูกชายคนกลางกำลังขึ้นมสาม ขาเนี้ยขี้งกค่ะ วันๆกินน้อยมาก เก็บเงินไว้หมดไม่ยอมใช้ ถ้าอยากกินจริงๆก็ใช้วิธีแย่งเพื่อน ยืมของเพื่อนใช้ประจำ
อย่างนี้เรียกว่าประหยัดผิดทางแล้วล่ะนะ
แต่คนเล็กส้มจี๊ดเนี่ย น่ารักฉลาด หัวไวค่ะ
<laughs>
<laughs> ฉลาดไม่พอนะต้องรู้จักใช้ชีวิตด้วยมานั่งในบ้านก่อนครูจะเล่าอะไรให้ฟัง ขอบคุณครูเฟื่องฟ้าครับที่ช่วยจัดขนมใส่จานให้มาส้มจี๊ดครูจะบอกเคล็ดลับชีวิตพอเพียงแต่อิ่มสุขให้ฟังฟังแล้วเอาไปบอกพ่อแม่บ้างนะจะได้รู้จักใช้เงินแม่จะได้ไม่กลุ้มใจที่บ้านก็จะมีความสุข
ยังไงคะครู
ก็เดินตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไงเคล็ดลับง่ายๆเอารายได้เป็นตัวตั้งหักด้วยเงินที่เราอยากจะออมที่เหลือก็คือเงินสำหรับใช้จ่ายเวลาใช้ต้องคิดไม่ใช่หามาเท่าไหร่ก็ใช้จนหมดซื้อทุกอย่างที่ต้องการทั้งๆที่ของเก่าก็ใช้ได้หรือใช้เงินฟุ่มเฟือยไปกับสิ่งไร้ประโยชน์พอไม่มีเก็บออมเผื่อไว้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเจ็บป่วยมาก็ต้องไปกู้เป็นหนี้อีก
อ๋อ ก็แบบว่าใช้เงินเดือนทุกบาทไปกับการแต่งตัว ซื้อเสื้อผ้าเกินจำเป็น อย่างแทงหวย ชนไก่ ก็ไม่มีประโยชน์ หมดเงินไปเปล่าๆ
อ๋อ แบบที่พ่ออยากได้ทีวีทั้งที่เครื่องเก่าก็ใช้ได้
แล้วแบบที่เก็บออมจนเกินจำเป็นแล้วไปเบียดเบียนคนอื่นแบบส้มโอก็ไม่ไหวนะใช้บ้างอย่าทำให้ใครเดือดร้อน
อุ๊ย จะมืดแล้ว ส้มจี๊ดกลับบ้านไปหาแม่ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะคุณครู
อย่าลืมบอกพ่อแม่อย่างที่ครูสอนนะ และแล้วส้มจี๊ดก็เล่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้ที่บ้านฟัง
อ๋อ ทีวีใหม่รอก่อนก็ได้ ตัวเก่าตัวเก่งก็ยังใช้ได้เนาะ
แม่ก็ลองเพลาๆหวยดูบ้างไหม จะได้ไม่หมดเนื้อหมดตัว
เย้ คำแนะนำของครูปาดเนี่ยดีจังเลย <laughs>
หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงคือการอยู่อย่างพอประมาณมีเหตุผลและสร้างภูมิคุ้มกันให้ชีวิตทำได้ง่ายๆเริ่มต้นที่สร้างรายได้หักเงินออมที่เหลือจึงเอาไว้ใช้จ่ายการออมเก็บออมเพื่อใช้ยามฉุกเฉินใช้ในสิ่งจำเป็นค่าหมอค่าเทอมชำระหนี้และออมเพื่อใช้ยามแก่ การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ยึดการประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยในสิ่งไม่จำเป็น ยึดการประกอบอาชีพอย่างสุจริตถูกต้อง ละเลิกสิ่งมอมเมาและอบายมุข ทำบัญชีครัวเรือน เขียนรายรับรายจ่ายสม่ำเสมอ ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หาได้ ของไม่ใช้ไม่ต้องซื้อ เท่านี้ชีวิตก็มีสุขแบบพอเพียงแล้วครับ
มาดูการประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนกันบ้างนะคะ โรงเรียนเป็นสังคมที่คนจากหลายครอบครัวมาอยู่รวมกัน ดังนั้นนักเรียนต้องมีความยับยั้งชั่งใจ ไม่ทำสิ่งใดๆตามใจตนเอง หรือสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น รู้จักความพอประมาณในการใช้ทรัพยากรของโรงเรียน และควรคำนึงถึงการใช้ประโยชน์ของผู้อื่นด้วยค่ะ ในกรณีที่นักเรียนเปิดไฟ เปิดพัดลมในห้องเรียน เมื่อเลิกใช้งานแล้วก็ควรปิดไฟและพัดลมทุกครั้ง ซึ่งจะช่วยให้โรงเรียนประหยัดค่าไฟฟ้า และช่วยลดความสึกหรอของเครื่องใช้ดังกล่าว ทำให้มีอายุการใช้งานนานขึ้น โดยโรงเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อหามาใหม่โดยไม่จำเป็นค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูการประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนกันบ้างค่ะ การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชนมีเป้าหมายเพื่อให้คนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ดูแลรักษาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ซึ่งจะเห็นได้จากการที่แต่ละชุมชนต่างใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน สร้างสรรค์และผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ออกจำหน่าย ทำให้ชุมชนได้รับการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ อีกทั้งยังเป็นการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ นักเรียนพอจะมีแนวในการนำเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูคลิปสรุปกันนะคะ ว่าเราจะเอาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในโลกยุคออนไลน์ปัจจุบันได้อย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
หลายๆคนเชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องของการเกษตร การออม การปลีกวิเวก การอยู่อย่างประหยัด แต่ในความจริงแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และใกล้ตัวกว่านั้นมาก เพราะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือหลักคิดสู่ความสำเร็จที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิต ทั้งการเรียน การใช้ชีวิต การทำงาน ไปจนถึงการบริหารประเทศ เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลอยู่ร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข คิดอย่างพอเพียง คิดอย่างไร พอประมาณคือการรู้จักสมดุลระหว่างการรู้จักตนเองว่าเราเก่งอะไร เรามีอะไร และรู้จักสิ่งที่จะทำว่าเราทำอะไร วางตัวในสังคมอย่างไร และใช้ชีวิตอย่างไร มีเหตุผล คือการเห็นเหตุและผลที่จะตามมา เข้าใจและเอามาใช้ในการตัดสินใจได้มากกว่าใช้อารมณ์ และมีภูมิคุ้มกัน คือการรู้จักความเสี่ยงและหาวิธีรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้ แต่พอประมาณ มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันก็ยังไม่เพียงพอ ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ตั้งอยู่บนสองเงื่อนไขที่สำคัญมาก และจำเป็นต้องมี คือ ต้องมีความรู้ ความชำนาญ และทักษะในการทำงานนั้น ต้องมีคุณธรรม และความรับผิดชอบต่อผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเรานำหลักคิดพอเพียงมาใช้กับการเล่น Facebook ก่อนอื่นต้องเริ่มต้นจากการมีความรู้เกี่ยวกับ Facebook ก่อน รู้วิธีใช้งาน รู้ว่า Facebook ทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์และมีกติกาการใช้อย่างไร พอประมาณเราต้องรู้ว่าเรามีเวลาที่เหมาะสมแค่ไหนในการเล่น เราเล่นมากเกินไปหรือเปล่า มีเหตุผลรู้ว่าเราใช้ Facebook เพื่ออะไร ไม่คอมเมนต์ตามอารมณ์จนส่งผลเสียต่อตัวเอง มีภูมิคุ้มกัน รู้ว่าการรับเพื่อน การเช็คอิน มีความเสี่ยงให้คนแปลกหน้าเข้าถึงข้อมูลเรา ต้องรู้จักป้องกันด้วยการเลือกรับเพื่อน และตั้ง Privacy Facebook และที่สำคัญที่สุดคือ คุณธรรม ต้องคำนึงด้วยเสมอว่าการใช้งานของเราไม่ได้หลอกลวงผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นเสียหาย จะเห็นได้ว่าหากเรานำหลักคิดพอเพียงมาใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ทุกสิ่งที่เราเลือกหรือทำก็จะสำเร็จได้ และส่งผลดีต่อทั้งตนเอง ครอบครัวและสังคม การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงหมายถึงการเรียนรู้หลักคิด เพื่อให้เราคิดได้ คิดเป็น นำไปสู่การดำเนินชีวิตได้อย่างพอเหมาะ พอดีกับตัวเอง สังคม ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพราะคนพอเพียงคือคนที่สามารถสร้างสมดุลในการดำเนินชีวิต และนั่นหมายถึงการเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นคำตอบของชีวิตเรา และก็เป็นคำตอบของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนด้วยเช่นกัน